Senate Podcast รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว.
สวัสดีครับทางอนุกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภคของวุฒิสภาเราได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ก็เลยได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมา2ครั้งด้วยกันครั้งแรกเราก็ได้เชิญทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆก็มาปรึกษาหารือกันเพราะว่าผลกระทบเนี่ยกับผู้บริโภคโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของสินค้าเนี่ยที่มันจะกระทบต่อประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมากเราก็ได้ข้อมูลมาส่วนหนึ่งแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้เชิญทางสมาคมผู้ค้าปลีกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะฮะซึ่งทั้งสองหน่วยงานก็ยินดีมาให้ความร่วมมือแล้วก็มาพูดคุยกันเป็นผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นนะครับเราก็ได้ประมวลผลกระทบต่างๆนะฮะแล้วก็คิดว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็จะรายงานต่อคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคก็จะมีร่างเสนอแนะไปยังรัฐบาลต่อไปซึ่งก็จะเป็นเสนอแนะทางด้านนโยบายว่าสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเราประเทศไทยเราควรจะทำอะไรบ้างทั้งระยะสั้นทั้งในระยะยาวหลักๆเลยนะฮะทางด้านเกษตรถ้าพูดถึงประเทศไทยเราเป็นประเทศเกษตรต้นทุนของปุ๋ยเคมีจะเพิ่มขึ้นเพราะว่ารัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตปุ๋ยเคมีมากที่สุดในโลกถึงรัสเซียจะผลิตปุ๋ยเคมีมากที่สุดในโลกแต่ไทยก็ไม่ได้สั่งจากรัสเซียมากนักนะฮะเพราะปกติแล้วเราจะสั่งจากจีนอินเดียแล้วก็อินโดนีเซียแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อเกิดการใช้กำลังทหารเนี่ยก็จะทำให้การผลิตหรือการส่งออกปุ๋ยเคมีของรัสเซียเนี่ยน้อยลงก็จะทำให้ราคามันสูงขึ้นซึ่งอันนี้ก็เป็นผลกระทบโดยตรงต่อภาคการเกษตรแล้วก็จะกระทบต่อต้นทุนการผลิตทางด้านเกษตรของเราอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างชัดเจนอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการปศุสัตว์ครับเนื่องจากว่าต้นทุนของอาหารสัตว์เนี่ยที่เราใช้วัตถุดิบเนี่ยก็จะเป็นพวกข้าวโพดข้าวสาลีซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะนำเข้ามาจากประเทศยูเครนเราก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าต้นทุนของอาหารสัตว์ก็จะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นในระยะต่อไปเนี่ยมันชัดเจนเลยว่าทางด้านปุ๋ยทางด้านปศุสัตว์ของเราเนี่ยเราจะเผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้นมากอุตสาหกรรมเหล็กก็เหมือนกันอุตสาหกรรมเหล็กก็จะกระทบเพราะว่ารัสเซียก็เป็นประเทศส่งออกเหล็กที่สำคัญแม้ว่าไทยเนี่ยก็ไม่ได้สั่งจากรัสเซียเยอะนะฮะแต่ว่าก็จะทำให้ตลาดเหล็กของโลกเนี่ยปรับราคาสูงขึ้นซึ่งขณะนี้สูงมากอยู่แล้วนะครับตลาดเหล็กขณะนี้แล้วก็จะทำให้ supply chain หยุดชะงักไปเราทำให้โรงงานที่ต้องใช้เหล็กเช่นโรงงานผลิตรถยนต์ต่างๆนี้ก็อาจจะมีปัญหาขาดแคลนชิ้นส่วนเป็นต้นนะธุรกิจที่จะกระทบต่อไปก็คือธุรกิจเรื่องการส่งออกเพราะว่าประเทศเราก็อาศัยการส่งออกก็ค่อนข้างมากแม้ว่าเราส่งออกไปรัสเซียน้อยนะปีหนึ่งไม่ถึง 1% ไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าผลกระทบจากการส่งออกที่ มีการใช้กำลังทหารเนี่ยเพื่อทำให้การส่งออกด้วยการขนส่งที่มาจากเรื่องน้ำมันเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะมันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วการส่งออกก็จะสะดุดไปโดยเฉพาะยิ่งมารวมกับสถานการณ์โรคระบาดโควิดด้วยเราก็จะเห็นชัดว่าต่อไปก็จะน่าจะลำบากมากขึ้นแล้วอันสุดท้ายที่มันจะมาเรื่องการส่งออกเรื่องของการค้าขายระหว่างประเทศก็คือเรื่องธุรกรรมการเงินซึ่งเราเห็นอยู่แล้วแต่การ sanction ทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ทำให้ธุรกรรมการเงินของเราที่ทำต่อประเทศต่างๆก็จะสะดุดหยุดลงได้นะครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบที่มันจะ relate มาถึงผู้บริโภคภายในประเทศของเราแน่นอนขณะนี้เราก็เริ่มเห็นอยู่แล้วว่ามีผลกระทบมานะฮะเรื่องพวกนี้เนี่ยเราควรจะต้องมีมาตรการหรือมีการเตรียมการอะไรค่อนข้างเยอะทีเดียวเรื่องพลังงานนี่ค่อนข้างชัดเจนพลังงานขณะนี้เป็นทุกอย่างเพราะว่าเราตื่นขึ้นมาก็ใช้พลังงานแล้วนอนก็ใช้พลังงานไม่ว่าจะเป็นพัดลมหรือแอร์ก็ใช้พลังงานทั้งนั้นราคาพลังงานที่สูงขึ้นเนี่ยส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคแน่นอนค่า FT ค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นน้ำมันขายปลีกก็เพิ่มขึ้นแก๊สเพิ่มขึ้นทุกอย่างเพิ่มขึ้นเมื่อการขนส่งการพลังงานเพิ่มขึ้นต่างๆเหล่านี้เนี่ยราคาสินค้าก็เพิ่มขึ้นเขาทนอยู่ไม่ได้หรอกครับก็ต้องเพิ่มเป็นเงาตามตัวไปก็จะมีผลกระทบกับทุกคนนะฮะในประเทศไทยหรือทั้งโลกนะฮะขณะนี้นะครับคือจากการพูดคุยหารือกับหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะแล้วก็ทางภาคเอกชนและภาครัฐเนี่ยนะฮะก็เห็นค่อนข้างตรงกันรัฐเนี่ยจะต้องมีแนวทางในการลดค่าครองชีพของประชาชนให้ได้โครงการที่มีอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นโครงการที่เราเห็นว่ายังมีความสำคัญอาจจะต้องต่อโครงการพวกนั้นออกไปเช่นโครงการคนละครึ่งโครงการช็อปดีมีคืนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆเหล่านี้นะฮะเพราะว่าเป็นการลดค่าครองชีพโดยตรงให้กับประชาชนในขณะเดียวกันก็กระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนของเม็ดเงินภายในประเทศด้วยนะครับรัฐควรจะต้องมีการหารือกับประเทศต่างๆโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่เราคุ้นเคยสนิทสนมด้วยแล้วก็ประเทศที่มีพรมแดนติดกันในเรื่องของการส่งสินค้าผ่านแดนการทำให้เกิดความสะดวกในการขนส่งไปยังที่ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สินค้าเราควรจะต้องไปทำตลาดให้มากขึ้นเช่นในประเทศจีนเป็นต้นควรจะต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดการกักตุนสินค้าขึ้นอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่รัฐควรจะต้องรีบวางมาตรการนี้ขึ้นมาจะต้องไม่ให้เกิดการกักตุนสินค้าเพราะถ้าเกิดอย่างนั้นขึ้นเนี่ยมันก็จะไปซ้ำเติมผู้บริโภคให้ต้องรับภาระเพิ่มขึ้นทันทีแล้วก็การรณรงค์ต่างๆซึ่งเป็นเรื่องปกติซึ่งรัฐก็ทำอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของการประหยัดพลังงานอีกอันหนึ่งที่รัฐควรจะทำก็คือทั้งกระทรวงพาณิชย์และธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยต้องร่วมมือกันเพื่อหาช่องทางการทำธุรกรรมทางการเงินเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยธุรกรรมทางการเงินที่เราใช้อยู่เดิมมันจะติดขัดมีหลายประเทศที่ถูกแซงชั่นและเราใช้ธุรกรรมพวกนั้นไม่ได้ รัฐจะต้องตระหนักในเรื่องนี้แล้วก็หาวิธีที่จะทำอย่างไรก็ได้เพื่อหาช่องทางทำธุรกรรมการเงินให้ได้เพื่อสนับสนุนการนำเข้าและส่งออกของเราให้ได้กลับมาที่การเกษตรเรายังเห็นว่าประเทศเราเนี่ยประเทศเกษตรกรรมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐจะต้องหาแหล่งเงินทุนมาอุดหนุนการทำเกษตรอินทรีย์เพื่อทดแทนเกษตรที่ใช้ปุ๋ยเคมีให้มากที่สุดจริงๆแล้วเป็นนโยบายที่รัฐก็พยายามทำอยู่นะครับทั้งปุ๋ยอินทรีย์ทั้งปุ๋ยชีวภาพต่างๆเหล่านี้เนี่ยซึ่งคิดว่ามันน่าจะกลับมาเป็นประเด็นที่รัฐจะต้องเอาใจใส่ให้มากขึ้นนะครับและการพูดคุยกันเนี่ยรัฐจะต้องปรับโครงสร้างประเทศนะครับเพราะว่าเราจะต้องพูดถึงการทำธุรกิจแนวใหม่เช่นอุตสาหกรรมอนาคตที่เน้นเทคโนโลยีเน้นนวัตกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจใน3มิติประกอบไปด้วยเศรษฐกิจชีวภาพ Bio Economy เศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy แล้วก็เศรษฐกิจสีเขียว Green Economy ซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ในโครงการของรัฐอยู่แล้วแต่รัฐจะต้องเร่งมือแล้วก็ทำให้เป็นรูปธรรมให้จริงจังขึ้นมารัฐเนี่ยจริงๆแล้วเรามีกฎหมายเรามีความก้าวหน้าในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็กฎหมายที่ทำกัญชงกัญชากฎหมายที่ทำพืชกระท่อมต่างๆเหล่านี้เนี่ยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่จะมาส่งเสริมอุตสาหกรรมพวกยาอาหารเสริมและเครื่องสำอางได้ต่อไปในอนาคตรัฐคงจะต้องเร่งดำเนินการพวกต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการวัตถุดิบทางการเกษตรของเรามีมูลค่าเพิ่มขึ้นโดยทันทีทันใดสิ่งหนึ่งที่ทางภาคเอกชนเขาฝันหาอยากจะได้มากก็คือการปรับปรุงระบบดิจิทัล Big Data เป็นเรื่องสำคัญมากจะต้องปรับปรุงกฎหมายที่เรามีอยู่ซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่โดยตรงของรัฐสภาเพราะว่ากฎหมายทางการค้าที่ล้าสมัยขณะนี้ของเราเนี่ยมันไป disrupt มันไปแทรกแซงมันทำให้การค้าการขายในปัจจุบันเนี่ยมันทำได้ยากขึ้นเพราะว่ามันติดกฎหมายเก่าๆตรงมันต้องมาปรับโครงสร้างกันจริงๆจังๆผมขออนุญาตว่าจริงๆแล้วเนี่ยในระยะสั้นระยะยาวพวกนี้เนี่ยรัฐก็มีโครงการที่พูดถึงอยู่แล้วก็ครอบคลุมนะครับเพียงแต่ว่าอะไรที่จะต้องเน้นในปัจจุบันอะไรที่จะต้องเห็นคุณค่าในปัจจุบันผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญเอา pinpoint ออกมาให้ได้เลยว่าเราจะคิดจะทำอะไรให้มันเกิดขึ้นให้มัน approve ให้มันพิสูจน์ว่าในสภาวะอย่างนี้เนี่ยทำอย่างนี้แล้วเกิดประโยชน์ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้พูดไปพูดมาเนี่ยเราจะกลับไปสู่อะไรรู้ไหมฮะจะกลับไปสู่ฐานดั้งเดิมของเราฐานดั้งเดิมของเราฐานดั้งเดิมของวัฒนธรรมของเราฐานดั้งเดิมของจิตใจจิตสำนึกของคนไทยผมอยากเรียนว่าจริงแล้วเรามีนโยบายเรามีแนวคิดเรามีทฤษฎีที่เกี่ยวพันที่เอามาใช้ได้ขนาดนี้เนี่ยเยอะแยะหมดละยกตัวอย่างเริ่มจากระดับครอบครัวท่านคิดว่าเราควรจะใช้นโยบายอะไรระดับครอบครัวก็คือโคกหนองนาโมเดลก็คือระดับครอบครัวที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยมีอยู่มีกินมีใช้พึ่งพาตัวเองเหมาะสมกับสถานการณ์นี้ไหมครับเนี่ยเหมาะที่สุดเลยขณะนี้เนี่ยโคกหนองนาโมเดลเนี่ยเราดำเนินการไปทั้งประเทศแล้วนะ แต่มันยังเป็นโครงการที่ทดลองในแต่ละอำเภอแต่ละตำบลใครมาเข้าโครงการก็รัฐบาลก็สนับสนุนไปเท่านั้นเท่านี้มีการขุดหนองให้ทำโคกให้ต่างๆเหล่านี้ก็เป็นตัวอย่างที่มีทั้งประเทศแล้วขณะนี้ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเราต้องเร่งรัดพัฒนาโครงการเหล่านี้เนี่ยที่ได้รับพระราชทานมาเนี่ยให้เกิดเป็นผลเป็นรูปธรรมมันเหมาะสมกับสถานการณ์ที่สุดเมื่อพูดถึงระดับครอบครัวแล้วเนี่ยเรามาพูดถึงระดับต่อมาคือตำบลอำเภอจังหวัดโครงการที่เราดำเนินการมาแล้วแล้วผมคิดว่าขนาดน่าจะต้องเอามาเร่งรัดพัฒนาให้เกิดประโยชน์ที่สุดก็คือโครงการมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนโครงการนี้เนี่ยข้อสำคัญของโครงการนี้ก็คือการรวมขีดความสามารถของงบประมาณของหน่วยงานในจังหวัดแต่ละจังหวัดเพื่อมาพัฒนาในแต่ละจุดแต่ละสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อจังหวัดนั้นๆให้เป็นสิ่งที่มั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนให้ได้ถ้าเราใช้งบประมาณเบี้ยหัวแตกอย่างปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดนะมันจะไม่ได้รวบรวมแล้วงบประมาณขนาดนี้เนี่ยทางที่เราทราบมาเงินเฟ้อมากขึ้นเรื่อยๆงบประมาณมันก็จะเหมือนจะมากแต่ว่ามันก็จะน้อยลงไปตามสภาวะเงินเฟ้อถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในระดับจังหวัดเนี่ยต้องเอาเรื่องของตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนแต่ละตำบลคุณต้องทำอะไรก็จะเป็นการรวบรวมขีดความสามารถแล้วทำให้ตำบลเกิดความมั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืนสำคัญมากครับเรามีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะเอามาปรับใช้ในสภาวะอย่างได้อย่างไรแล้วถ้าพูดถึงประเทศในระดับประเทศสิ่งที่ผมอยากจะกราบนำเรียนจริงๆก็คือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็จะทำให้ประเทศรอดพ้นจากวิกฤตขนาดนี้ได้ถ้าท่านเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเรามาสู่จุดที่รัฐราชจะต้องร่วมใจกันเลยเราต้องฝ่าฟันวิกฤตวิกฤตมาซ้อนวิกฤตอยู่เราโดนตั้งแต่โควิดเราโดนสภาวะที่เกิดการใช้อาวุธในระหว่างกันเนี่ยมันก็ทำให้วิกฤตต่อวิกฤตมาเรื่อยๆนี่จนเข้า3 ปีแล้วถ้าเรายังมางุมมางาหลาอยู่อย่างนี้เนี่ยเรายังไม่เป็นอันที่จะทำอะไรให้เกิดมรรคผลจริงๆแล้วเนี่ยประเทศเราหรือประชาชนเราก็จะประสบความลำบากมากขึ้นเรื่อยๆหน่วยงานทุกหน่วยงานเนี่ยคงจะต้องเตรียมแผนไว้ว่าวิกฤตขณะนี้เนี่ยที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบมีงบประมาณมีกฎหมายอยู่ในมือต้องเอามาช่วยกันดูว่าเราจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดถ้าหน่วยงานไม่กระตือรือร้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะทำให้วิกฤตเนี่ยหรือเศรษฐกิจเราเนี่ยประชาชนเนี่ยจะต้องได้รับผลกระทบมากขึ้นก็บางหน่วยงานที่มาก็ผมก็ดีใจฮะที่ท่านกระตือรือร้นที่ท่านอยากมาพูดคุยอยากจะมาทำความเข้าใจอยากจะให้คนได้ตระหนักในสภาวะที่เป็นอยู่ก็เอาใจช่วยทุกหน่วยงานก็ขอให้ท่านตั้งใจผมก็อยากจะให้สิ่งที่รับอยู่ขณะนี้คือการขโมยขโจรการหลอกลวงอะไรต่างๆเหล่านี้ก็พยายามทำงานฮะพยายามให้ตัดไฟแต่ต้นลมให้ได้อย่าให้มีการหลอกลวงชาวบ้านชาวช่องเดือดร้อนมากอยู่แล้วยังต้องมาถูกหลอกพวก call center อะไรต่างๆเหล่านี้นะอันนี้ต้องรีบขจัดให้หมดสิ้นไปทางด้านประชาชนก็ท่านจะต้องสร้างจิตใจฮะท่านจะต้องรู้ว่าเราอยู่ในสภาวะที่เราต้องช่วยตัวเองแล้วส่วนหนึ่งท่านต้องคิดได้ต้องทำได้มันก็จะช่วยประเทศได้นะครับเราจะหวังคนอื่นมาช่วยเราก็ มันก็อาจจะได้บ้างแต่คงไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเราเอาใจช่วยกันเราคิดว่าต่างคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันทุกคนช่วยตัวเองแล้วก็มีกำลังเหลือก็ช่วยคนอื่นผมคิดว่าสิ่งนี้สำคัญฮะเราต้องอยู่แบบคนไทยเอาจิตสำนึกของคนไทยกลับมาเราต้องรู้ว่าแนวทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงสำคัญอย่างไรเราต้องรู้ว่าโคกหนองนาโมเดลเราต้องช่วยตัวเองได้อย่างไรเราต้องรู้ว่าความมั่นคงความมั่งคั่งความยั่งยืนนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ถ้าเราช่วยกันครับ